สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้วนะคะสำหรับเลขขันน้ำมนต์ งวดที่แล้วเข้าเข้าสามเก้าห้าตรงๆเลยนะคะและมีเลขเซียนดังหลายสำนักหลายอาจารย์เลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังทางช่องก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ก็มาติดตามแนวทางชุดแรกกันเลยนะคะ มาตามดูแนวทางชุดแรกกันเลยนะคะแอดนู๋ดีงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะคะวิ่งล่างเจ็ด ชุดสองตัว เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก หกเก้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้น มาตามดูชุดต่อไปนะคะแอดใบเขียวสูตรคำนวณสูตรใหม่นะคะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะคะ เลขชุดสองตัว หกสาม หกสี่ หกเก้า เก้าสี่ ชุดสามตัวนะคะ ศูนย์ห้าห้า ศูนย์ห้าเจ็ด สองห้าห้าและสองห้าเจ็ดนะคะ ขอให้โชคดีมีโชครวยๆขอให้ถูกหวยรวยๆ สูตรใหม่แอดใบเขียวนะคะ มาตามดูแนวทางของใบนี้นะคะแอดหมวยหอมเด่นบนสาม สามสี่ สามเก้า เจ็ดสามสี่ หนึ่งสามเก้าเด่นล่างนะคะเจ็ดหนึ่งและแปดหนึ่งชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะจดไว้ก็ได้นะคะ มาดูแนวทางของเคตะวันนะคะหนักๆล่างนะคะชุดสองตัว ศูนย์ห้า ศูนย์สาม แปดห้า แปดสาม เก้าห้า เก้าสาม ลองศูนย์สี่ แปดสี่ เก้าสี่ ที่เขียนดอกจันไว้นั้นควรจะเป็นตัวเน้นของเขานะคะแปดห้านะคะ มันระวังเบิ้ลนะคะห้าห้า สี่สี่ สามสามชอบก็จดไว้นะคะ มาดูชุดนี้นะคะแอดสิบเก้านะคะสองตัวบนนะคะเด่นหนึ่งสี่และสองเจ็ดนะคะ มาดูชุดสองตัวนะคะหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด สี่สอง สี่เจ็ดงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะคะ มาตามดูแนวทางของใบนี้นะคะของแอดกี้ชุดเต็ม สองตัว สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สี่ห้ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามห้า สามหก สามเจ็ด และสามแปด ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ จดไว้ก็ได้นะคะ มาตามต่อที่ใบนี้เลยนะคะ ชุดเน้น สี่แปดหก แปดหก ล่าง สามเจ็ด ของแอด เอื้อยล่านะคะ มาตามดูกันต่อนะคะที่ใบนี้นะคะ แอดกลมเกตนุติ วิ่งล่าง แปด และ สอง ชุด สอง ตัว แปดสอง แปดหก หนึ่งแปด เก้าสอง หนึ่งสอง หกสอง เป็นยังไงกันบ้างคะ ตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่า ถ้าชอบก็จดแคปหน้าจอไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดตัวเลขสวยๆ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังจนจบนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆหมั่นๆนะคะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ